อ่ะ เมื่อกี้ก็พาไปดูขบวนครับ เอามาดู
แจ๋วแจ๋ว
การกู้ เจ้าคอกเกษตรหน่อยครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ สวัสดีครับเจ้าของรถ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับถึงมาตรงนี้ได้ครับ
เรียบร้อยดีครับ ขั้นแรกเรียบร้อยดี
ลากด้วยดันด้วยน่าจะไปอยู่ ดูท่านผู้ชมครับ เยอะมากครับ รถไถเยอะครับไม่ต้องห่วงครับ
งัดเลย
ช่วงนี้งานบุญค่อนข้างจะเยอะครับ วันนี้ก็มีที่ร้อยเอ็ดที่หนึ่งครับแต่ไม่ได้ไป ครับ เพราะว่าทางโน้นช่องไปเยอะแล้ว ทางนี้มาเนี่ยไม่มีเลยนะครับมีผมคนเดียวครับ เดี๋ยวปิดฝาท้ายก่อนครับ น่าจะลากด้วยดันด้วยครับ อันนี้เป็น KS เหรอ
เคครับ
KS 100
เคเครื่อง185
185เยอะแล้ว ถือไว้ฝากเลย
พวกเอานี่ออกกันเลย
เครื่องดื่มเยอะมากครับตอนนี้ มีทั้งท่อมบอแล้วพอแล้ว มีทั้งท่อมมีทั้งโค้กมีทั้ง M100 ไอ้คันไม่กล้าขึ้นไปแล้วครับ ผมมัวแต่ เดินถ่ายขบวน มีแต่สายบุญ สายบุญ คู่กับสายเมาเฮ้ยไม่ใช่
แล้วมาจับผม
เร็วเร็วเร็ว
ดันด้วยยกด้วยครับ
แล้วออกแล้วออก
เดี๋ยวขอโทษกัน ขอไหนขอล่างนะ รูด ขอตลอด
เกาะอะไรดีเกาะถ้าเกาะคานห้ามเกาะเด้อ เกาะหูแหนบ
เกาะคานก็เสียงนะป๋า
เฮ้ยเกาะคานไม่ได้หรอก
นั่นเลย ภาควินสา เมียอะไรไหม
บ้าน
ในบ้านเหรอ
บ้านให้คาเมรอี ไม่คาเมรเจ้าคาเมรโนบินานี่
นั่นสิเขาออกมาแล้วนี่
เกาะไหนนะ
เกาะคานเลยดิ
อู้
ยับนั่นนี่
เกาะคานไม่ใช่หลุดทั้งคานเลยบ่
ลุกขึ้นแล้วล่ะรถน่ะ
โอ้
ลงมือลงมือ
ตัวนี้49เกาะคานไม่ใช่จะหลุดทั้งคานเลยบ่ โอ้รถใหม่ โอ้หล่อครับ ดำทิ้งตรงนี้เลยไหม รู้สึกเป็นยังไงครับที่รถจมอยู่คันเดียวครับ
เจ้าภาพไปอย่างนี้แหละครับ
โอ้ ไอ้เจ้าภาพเลยเหรอ
ครับหมู่ ก้าหมูน้องๆทำกัน
นี่ อันนี้วัดอะไรนะครับ
วัดสติธรรมวัฒน์
ฮะ
วัดสติธรรมวัฒน์
เทเลยเทตรงนี้แหละ โอ้ เออเอ๊ะ เออ เออสุดจัดครับเออ <laughs> โอ้
บอกแล้วอย่ามาก่อนเขาก่อนเขา
โอ้ท่านผู้ชม อันนี้กำลังถวายอยู่ครับพระกำลังสวดอยู่ ท่านผู้ชมเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยครับ
พี่วัน
ครับ โอ้นี่มีน้ำแล้ว
โอ้เราก่อน
ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอา
ไหนไปดูรถไหนนี่
ฮะ
ไหนว่าจะไปดูรถเชียงใหม่
ไหน
เห็นเจบอกอยู่
ไม่ไป
อ๋อไม่ไปแล้ว อีกนานพี่ช็อตเด็ดอีกเยอะ
เยอะเนาะ
นู่นนู่นจะไปขับไปเทกันเลย
เออ น่าจะมีจมอีกเยอะเนาะ โอเคครับ เทหมดก่อน เฮ้ยเครื่องกี่แรงวะเนี่ย เออ ขับเคลื่อนด้วยแอลกอฮอล์ โอเคครับ รอชมตอนต่อไป คลิปนี้ bye bye ก่อนนะครับ โซนนี้นี่ลูกรังเยอะครับสวยด้วยนะครับ แถวโนนสุวรรณนางรองครับ